자, 누나, 누나, 가민 누나, 농, 농넥.
น้องเน็กอะไรพี่เน็ก
농넥. 농넥이 동생 아니에요? 그쵸? 동생, 이 동생 나보다 한 살 어리잖아.
ผมคนไทยนะเนี่ยคุณพูดอะไรผมจะเข้าใจคุณไหมเนี่ย speak ไทย speak ไทยอ่า
You old. กามินมัวลูกหนึ่งเข้าใจ You น้องเน็กพี่กามิน
ไม่เข้าใจ อ๋อ คุณโตกว่าหนึ่งปี
นูน่า yes นูน่า
ไอ้ไมโครโฟนอย่าไปตี
อ้าว sorry ค่ะ
คุณโตกว่าหนึ่งปีอยู่หนึ่งเก้าเก้าสอง
Yes, you
หนึ่งเก้าเก้า สาม
you you ปีที่แล้วเอ่อ you like you live
อ่าเกิดปีที่แล้ว
ปีอ่ะอ่ะปีนี้แล้วปีปีปีแล้ว
คุณเกิดก่อนหนึ่งปีคุณอายุสามสิบสอง
สามสิบสอง
สามสิบสองถึงสามสิบเอ็ดคุยให้รู้เรื่องก่อนรู้กันจะมาหกเดือนแล้วเนี่ยรู้จักกันมาเนี่ยยูอายุเท่าไหร่สามสิบเอ็ดหรือสามสิบสอง
สามสิบเอ็ด
หนึ่งเก้าเก้า
หนึ่งเก้าเก้า
อะไรหนึ่งเก้าเก้าอะไรวันนายนายอะไร
เก้าเก้าสอง
อ่าผมหนึ่งเก้าเก้าสามน้องกามิน
น้องเน็ก Why
ไม่ผมยอมไม่ได้ไง
ทำทำไมทำไมทำไมไม่เข้าใจ
เออ
น้องเน็กกวน
อ่ะ
กวนตีน
ใจเย็นก่อนใจเย็นก่อน
กวนตีน
กินก่อนเขาบอกว่ากินข้าวกันก่อนกินก่อนเนี่ยสลับกันกินก่อนไม่ใช่ก่อนกิน
อันนี้หยุดกวนตีน
เออมาเอาเป็นว่าสวัสดีก่อนครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีทุกคนทุกคนนะฮะวันนี้ต้องขออภัยทีนะครับผมอืมต้องบอกว่าเนี่ย
네
คุณแม่นี่เราไม่ได้เจอกันมาเกือบปีเท่าไหร่นะครับ
สองปีครึ่งค่ะ
ปีครึ่งเจอรอบที่แล้วนี่กีการเจอรอบนี้จำผมไม่ได้น้ำหนักเยอะขึ้นแล้วไปนั่งนั่งอยู่ริมบ่อปลาเป็นเด็กแบบว่าขัดเรืออยู่ไม่มีใครจำได้เลยอืมน้ำหนักขึ้น
เมื่อกี้จำไม่ได้ จำได้จำได้
ยี่สิบกว่าโลครับผม
ได้
ยี่สิบ
แต่ว่า
จริงไหมเนี่ย
อ่ะพูดพูดจริงๆเนี่ยพี่พูดจริง แฟนก็สวย
อ่าใครมาก็หล่อผมว่าหล่อนี่นี่ everyone say Charlie very หล่อ
โอ้โห
อื
지 겨워가 뭐예요?
ม
무, 무아 무아.
อ่าขออ่านคอมเมนต์ชมความหล่อของคุณแป๊บหนึ่งครับอืมวันนี้ไม่พูดอะไรมากบอกว่าอ่ะซื้อกันอ่ะเดี๋ยวอันนี้เขาพูดได้แล้วผมพูดไปหน่อยซื้อกันเยอะๆนะครับผมคือใครอยากลองใช้สินค้าไหนวันนี้ซื้อได้เลยวันนี้สินค้าเรามีมากมายมีอะไรบ้างบอกเข้าไป
อืมโอเคทุกคนวันนี้สินค้าที่จะมาแนะนำนะวันนี้คือ แอล ดี Sun Cream อันนี้ แอล ดี Sun Cream จ้าจานว้าว แอล ดี Sun Cream แอล ดี บี ซี Soap แอล ดี บี ซี Soap and Gandhi แอล ดี Bright
อ้าวไม่ช็อตไม่ช็อต
Where where
Body lotion
body lotion
Body lotion
ไม่หายยัง
Why?
เดี๋ยวขอซ่อมไม้แป๊บนึง Wait a minute ซ่อมไม้แป๊บนึงซ่อมไม้แป๊บนึง
Body lotion
งั้นผมขอ
Present present ตอนนี้ present ซันครีม today วันนี้แนะนำ แอลดี Sun Cream แอล
ไม่ยังช็อตอยู่ยังช็อตอยู่
ดี Sun แป๊บนึง
มันกูแกะกูแกะ
ก่อนแน่นะเดี๋ยวรอเราทำงานอีกสักแป๊บนึงมีตังค์เดี๋ยวไปซื้อไม้ซื้อไม้ใหม่ก่อน
ยัง
เดี๋ยวรอแป๊บนึงครับผมยังยังยัง
크,클로즈 했어요?
ตอนนี้ช่าง
마이크 때
ช่างกำลังช่างแอร์ช่างแอร์
창이에요?
ช่างแอร์
창이. I don't know.
ช่างช่างแอร์กำลังนี่อยู่
Where?
그 마이크가 살짝 소리 이상한 소리가 나서 소리하고
มันเป็นไมค์รวมเลยครับ
그러면
ช่างแอร์ซ่อมไมค์อยู่ you know ช่างแอร์
창 air
ช่างแอร์ซ่อมไมค์อยู่เขากำลังเปิดแอร์อยู่
coming here
에어컨
for me ส้มตำ
อ่ะเนี่ยบนกินส้มตำอีกแล้ว
ส้มตำ
ได้กินแน่วันนี้
นี่
นี่
ซี อี โอ วันนี้ make big ส้มตำอืม
I like จินส้มตำ every day every time eat จริง
เดี๋ยวนี้เจ็ดโมงเช้าไปยืนดักร้านส้มตำแล้วนะครับไม่ได้แล้วนะครับควันปิ้งไก่นี่คือขโมงทั้งซอยเลยนะฮะควันอ่ะ morning อ่ะ we we buy ส้มตำเยอะ
อร่อยมากๆอร่อย
อ่ะ
จริงๆอันนี้อิง
อ่ะ
how how can say
อีนี่
อันนี้อิง 지나가는 지 나가는 차
รถสิบล้อ
เห็นน่ะเหรอ
รถสิบล้อขายส้มตำ
ขาย yes yeah yeah
รถสิบล้อ
รถสิบล้อ
มาขายส้มตำ morning and ควัน
มาขาย ส้มตำ
chicken อย่างเงี้ย and ควัน อะ
yeah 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 연 기 연기 연기 연기
Korea say อะไร Korea say อะไร 연기 연기 too much
too much.
연기แบบนี่มายืน연기อ่ะแยกไม่ถูกเน่ before don't eat ปลาดุก you remember ไหม fish
Yes yes Mag Maggie Maggie yes.
black fish ไม่กินอี
เออมันมันเหมือนงูใช่ไหม
อีอี มาเช้าจับปิ้งเอง
아 니
ไม่ไม่แบบตายแล้วนะแบบว่าอุ่นๆ
너무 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 무서웠어. 그러니까 여기 태국에는 모든 것을 다 꼬치로 꽂더라고요. 근데 이제 한국은 이제 음식을 만들 때 매기 같은 것도 이제 어떤 접시에 플레이팅으로 해가지고 딱 음식 주문하면 그렇게 나오는데 여기는 그냥 막 꼬치로 생 그 그거를 그 완벽하게 그 그걸 그대로 꽂아서 파니까 너무 무섭잖아요.
เตียบอกสั้นกว่านี้หน่อยได้ไหม
เขาบอกว่า ไม่ เขาบอกว่ามันน่ากลัวเพราะว่าแบบที่ไทยเราชอบเสียบทั้งตัวเสียบกับไม้ทั้งตัวเลยแต่แบบอย่างเกาหลีเขาจะจัดเป็นจานมาดูดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
บอกเข้าไปว่าแต่ก่อนน่ะ เสียบแค่ตรงหางมันแล้วมันร่วงบ่อย
<laughs> 옛날에는 꼬리만 꽂았다가 자꾸 떨어져가지고
อืม
<laughs> 온 몸을 다 꽂아야 돼.
오, 잘
ก็เลยต้องเสียบตรงตัวมันแล้วคือเอามาปิ้งหมุนหมุน
그 래서 몸통 에 꽂아야 돼가지고
แต่ very อร่อย
แต่เวลี่อร่อยเออแต่อร่อยมาก
อร่อยจริงๆตกใจมากๆส้มตำ together อร่อยอร่อยส้มตำ is จริงๆ good
เออ
number one
เดี๋ยวนี้ you you เดี๋ยวนี้ you forget กิมจิ
<laughs> กิมจิ forget ทุกคน
ไม่มีแต่ก่อนนี่คือจะตามหาแต่กิมจิครับผม
ทุกคน ตอนนี้กามินกิมจิเอ่อ
ตอนนี้ไม่กิน
don't need
ตอนนี้
only ส้มตำ I find ส้มตำส้มตำ
กินแต่ ส้มตำ
where ส้มตำ where จริงๆ
แต่ก่อนห้ามใส่เลยห้ามใส่เลยตอนนี้ส้มตำใส่อะไรก็ใส่มาเถอะส้มตำมาเรามาขายของกันก่อนดีกว่าก่อนที่ลูกค้าจะด่าเราอืมมาวันนี้นะมีสินค้ามากมายเรามาช่วยให้พี่เขาช่วยขายกันเลยดีกว่านี่วันนี้แม่พี่บุ๋มมาด้วย
네 อ่า because
อ่าเน่เน่ขอเพลงเปิดตัวก่อน
เปิดตัวเหรอ
อ่าอยู่อันนี้อันนี้กันให้สาวๆเขาโชว์กัน
ไม่เปิดตัวอะไรล่ะ
อาคนละข้างเลยแม่ แม่เข้ามาดิ พี่ต่อไปอ่ะเนี่ย
อุ้ยตายแล้วพอแล้ว
แม่ เชิญเลยค่ะเชิญเลยค่ะ
พอเลยค่ะเปิดตัวเท่านี้พอ ทำอะไรไม่ทันแล้ว
อ่ะเอาได้กัน
나도 잘 몰라.
เอาแม่
이 춤 몰라.
อ่ะอ่ะอ่ะ
เอามา
นำ
อ่ะเดี๋ยวกามินนำ
Don't know. I don't know 춤.
แม่ฉีกขาแข่ง
Dance.
Up to you เลย
เลยแม่ แม่ฉีกขาแข่งเลย
ไม่รู้ท่าเต้น
นี่เนี่ยก็ไม่รู้
เออ
ไม่รู้ท่าเต้น
อย่ายอมอย่ายอมเฮ้ยเฮ้ยเออ
อย่ายอมอย่ายอม แม่แม่จัดการเลย
말해봐.
อุ้ยตายแล้วยอมเขา
นี่บอกให้นี่เขา
I don't know. I don't know 소원을 말해봐 dance.
แม่ชี้
อ่ะ
แม่จะเต้นแต่โลตัสไม่ได้
สวัสดีคร
สวัสดี
ับสวัสดี
สวัสดีค่
ค่ะสวัสดี
ครับ
ะ
ค่ะ
เอาเป็นว่า ทำไมกูได้เพลงคนบ้านเดียวกันวะ อืมแต่ไม่เป็นไรได้อยู่อืมบอกกันเลยวันนี้โอ้โหโทษโทษครับโอ้ได้เจอคุณแม่ตั๊กแม่ลีด้วยสวัสดีอีกทีนะครับผม
ใช่ วันนี้มาแพ็คคู่เลย
สวัสดีค่ะ
โอ้โห
นะคะ
สวัสดีค่ะโหเปีย
จริงๆแม่ตั๊กกับแม่ลีไม่ใช่คู่แฝดกันนะคะ
ฮะ
เกิดกันคนละยุคคนละวัยค่ะ
วิตายไม่ต้องบอกเขาหรอกว่าอายุเยอะ
อืม นี่ที่ผม
หนูไม่ไม่พูดอะไรเลยแม่
เออ ไม่ไม่ใช่ยังดูสาวอยู่
เอ้
อ่ะนี่ต้องบอกว่าผมเนี่ยได้ยินอย่างหนึ่งเลยได้ยินบ่อยมากเขาบอกว่าผมเนี่ยขับมอไซค์ข้ามคลองผ่านบ้านแม่ตั๊กบ่อยมาก
ย บ้านอยู่ใกล้กันห้านาที
เขาบอกว่าถ้ามอไซค์นี่น้อยกว่าห้านาที
ใช่
มันทะลุตรงไหนนะพี่ผมขี่ไปผมยังลืมเลย
집에 가까워 가지 고 오토 바이로 오 분 안에
ที่มันเป็นทาง สะพานเนี่ยเล็กๆอ่ะ
딱 은 집으로 갈 수 있 대요.
ออกทางไลฟ์บางกอกบุรวาดรามอินทราหกสิบห้านะ
ไอ้สะพานแบบถ้าใครขี่ไม่ดีก็ตกเลย
โอ้ใช่ใช่มันจะอยู่ใกล้กัน
ใช่สะพานนั่นแหละ
ใช่
สะพานทางลัด
คือสะพานทางลัดที่ว่าเรียกอย่าเรียกว่าเป็นทางเดียว สะพาน
เขาเรียกว่าลืม
สะพานสะพานคือถ้าใครแบบขี่ไม่เก่งก็คือลงไปอยู่ในคลอง
ใช่ใช่
เออ
ไอ้ที่แบบเลาะเลาะออกแยกสิบสามแยกหกแยกอะไรได้มากมายนะครับ
ใช่ใช่ค่ะ
อืมเอาเป็นว่าใครอยากท้าทายก็ลองดูนะครับอืม
ยิ่งไฟมืดๆนะ
ใช่ครับผมผมน่ะเคยขี่อยู่ครั้งหนึ่งขี่อะไรไปรู้ว่าเบสช่วงนั้นน่ะขี่พี่ก้าไอ้สะพานที่ทะลุอ่ะขี่ เอ ที วี ไปคิดดูดิล้อยังไม่พอสะพานเลยแต่ไปจนแบบมันไปแล้วก็ต้องไปให้สุดอะไรเงี้ยอืมมา
มา
มา
เอาไงดีเราวันนี้
มาขายของกันเลยดีกว่าพี่
ต้องอ่ะเดี๋ยวขายของ
เออ
วันนี้ผมได้ยินว่าเป็นครีมกันแดดที่ทาทับเครื่องสำอางได้เลย
ก่อนเลย ใช่ตัวนี้กันแดด
อืม
แอล ดี ฉลองยอดขายหนึ่งล้านขวดนะคะใช่วันนี้ต้องมาที่สตูของน้องแน็กเลยวันนี้จริงๆอยากเจอกามินแหละเพราะว่าแน็กเจอแล้ว
ว้าว ครับอืม ใช่เจอเคยเจอกันแล้ว
<laughs> น่ารักมากนะคะ
อืมครับผม
ไม่หนุ่มบอกเขาน่ารักแม่กินใช่ไหม
ใช่เห็นไหมน่ารักม
ใช่ ฮะ
เออ
าก
นี่ you you know ครีมกันแดด
อ่า
Yes.
อะไรครีมกันแดด
ครีมกันแดด is เอ่อนี่เอ่อเอ่อคือคือ waterproof.
กันน้ำได้
Waterproof.
Waterproof
อืมครีมกันแดดก็นั่นนะ sun cream อ่ะนะ
ใช่กันน้ำกันเหงื่อ
เออ กันน้ำกันเหงื่อ
กันน้ำกันเหงื่อตัวนี้ก็
아 비슷 해 비슷해 쌉손. <laughs> กันน้ำ
กันน้ำกันเหงื่อ
กันเหงื่อ
อ่า
อื
Yes.
ม
กันแดด
กันแดด
กันแดด เอส พี เอฟ ห้าสิบบวกบวกบวกอร่อย
อร่อยมากๆด้วย
กันแดด
ด้วย
Yes, วิตามิน
กินไม่ได้
C.
ว่ากินไม่ได้
Yes, yes, yes.
อืม
อ่ะ
นี่อันนี้กันแดด is sun cream.
เรามาดูเนื้อครีมกันดี กว่ามาหน่อยน้องน้องเนื้อครีมมา
มามาเนี่ยเรามาดูเนื้อครีมกันเลย
ว่ายน้ำไม่ดำ
Very น่ารักพกพาสะดวก
อ่า อ่าไม่เอาเลยเป็นเป็นเนื้อครีมเซรั่มค่ะใช
อันนี้ก็ ใช่
โอ้
เว่ลาที่ทาแล้วเนี่ยก็คือเขาจะซึมเข้าผิว
มันจะซึมกับผิวเลย ใช่เป็น
โอ้
แล้วแล้วเวลาที่ทาเนี่ยใช้แค่ตบเขาก็จะซึม
เนื้อครีมเซรั่ม บำรุงด้วยกันแดดด้ว่ย
ใช แล้วมันจะนุ่ม
Yeah บำรุง
อ่า
อ่ะ
ด้วย
แบมือ
ลอง
โอ
หน่อย
ลองน้องลอง
้
ตัวนี้เอส
ลองให้น้องทาดู
พีเอฟเท่าไหร่นะครับ
ห้าสิบบวกบวกบวก
เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก
Yes
ใช
บวกบวก
ห้าสิบบวกบวกบวก plus
่ เอ้ย
triple triple บวกบวกบวก
อื ม
แอล ดี Sun Cream เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ็ม บวกบวกบวกหนึ่งขวดยี่สิบกรัมนี่ยี่สิบกรัม
ขวดละยี่สิบกรัมนะคะ
Yes ใช้ได้ประมาณหนึ่งถึงสองเดือนเนื้อกันแดดแต่ตัวเป็นเซรั่มทาปุ๊บซึมเข้า
เอ็นดู
เก่งไหม
ผิวทันทีพร้อมบางอูบำรุง
น่ารักมาก
เออ
และปกป้อง
ฮะ
ปกและปกป้องผิวจากแสงแดด
อ๋อ
ปกป้อง
ฟัง
ด้วยเอส
ปกป้อง
ผิว
พี
ผิว
ฟังไปลุ้นไปครับ
아, 뭔가 이어서 이게 아 sorry ค่ะทุกคน
ฟังไปลุ้นไป
sorry ค่ะและปกป้องผิวจากแสงแดดด้วย เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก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 
เน่เน่รู้ป่ะวันวันวันนี้ข้อดีที่ผมได้ยินเลยคือวันนี้เราขายในราคาไม่แพง
Sunset.
สามขวดเรียกว่าสามขวด
โอ
ซื้อหนึ่งขวด
้
ซื้อหนึ่งขวดเนี่ยเราจะขายราคาอยู่ที่สองร้อยเก้าสิบบาทขวด
ครับ
โอ้อันนี้
ละยี่สิบกรัม อ่าราคาอยู่ข้างกล่องเลยนะคะยี่สิบกรัมหนึ่งขวดสองร้อยเก้าสิบบาทและขวดหนึ่งปริมาณของเราใช้ได้ประมาณหนึ่งเดือนครึ่ง
อืม
คือคุ้มมาก
Yes.
แต่วันนี้นะคะถ้ากดตะกร้าตอนนี้มาไลฟ์พิเศษเพิ่งเจอน้องกามินครั้งแรกจะให้แถมอีกสองขวดแบบนี้
อ่า
โอ
ได้กดตะ
้
ว้าว
แต่วันนี้พิเศษนะคะกดตะกร้าได้แค่สองร้อยเก้าสิบบาทได้ใช้ถึงหกเดือนเลยค่ะ
โอเค
Yes.
คุ้มไหมแน็กวันนี้
ยอดคุ้มคุ้มมากครับก็ถือว่าเราง่ายๆเลยคิดเลยว่า
คุ้มมากนะ ใช่
วันเนี้ยสามขวด
Yes หนึ่งขวดไปสองขวด
ขวดละไม่ถึงหนึ่งร้อยบาท
อืม
เติมเข้าใจเข้าใจสามขวดหนึ่งร้อยเก้าสิบบาท
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นก่อน ใจเย็นก่อน แค่นี้เขาก็ลดเยอะมากพอแล้ว
สอง สอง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 ก่อนก่อน Oh, sorry everyone.
น่ารักค่ะน่ารัก
Come in. Why every day หนึ่งหนึ่ง
เออ
เออ
and สองสับสน sorry สองสองโอ้โห
เออ
สองร้อยเก้าสิบ
สอง
หนึ่งขวดแถมสองขวด
เออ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 
ราคาเต็ม
Yes, yes, สามขวบ
กับเก้าร้อยบาทเหลือสองร้อยเก้าสิบบาท
Yes สองร้อยเก้าสิบ
ได้ได้ได้สามขวดสองร้อยเก้าสิบบาทได้สามขวดไปใช้กัน่เลยตัวนี้คือทาได้ทั้งหน้าด้วยเลย
ได้สามขวดใช ไล่ไปใช้เลย
최근이 뭐예요?
ป่ะครับ
จริงๆหน้าคอตัวทาได้หมดแต่ว่าคนเราเนี่ยควรทาหน้าและคอก่อนนะเพราะกันแดดตัวเนี่ยมันจะใช้ปริมาณเยอะและตัวเนี้ย
최근? 최 근? 최근 동 안
อืม
ปกป้องผิวแล้วก็ดูแลบำรุงไปด้วย อยากจะแนะนำว่าเมืองไทยแดดร้อน อยากกามินมาอยู่เมืองไทยอย่างเงี้ยแดดร้อนก็ใช้กันแดดนะคะเดี๋ยวพี่เน็กจะทาให้ใช่ไหมคะ
อืม ใช่ครับส่วนใหญ่เขาเขาเขาทาให้ผมก็คือ
หรือว่าไงคะ อ่าโอเคโอเค
และข้อดีเงี้ยมันคือมันทาทับเครื่องสำอางได้เลยคือยังไงครับ
ทากับเครื่องสำอางได้ก็คืออย่างนี้นะคะ ระหว่างวันสมมติว่าเรารู้สึกว่าหน้าเรามีเหงื่อเยอะแล้วก็รู้สึกว่า
땀 난 거 안 돼 요. 땀 난다.
กลัวกันแดดจะหลุดหรือเราเช็ดหน้าออกไปแล้วนะคะให้สามารถทาทับได้เลย
เนื้อ 어 เนื้อ คามิเนื้อ
ทาทับได้โดยไม่มีคราบนะ
อืม
ตัวนี้ก็คือเดี๋ยวเราจะ test อย่างนี้ให้ดูดีกว่าน้องแน็กมา
อ่าให้ test ให้ test เนื้อ
ได้
อ่ะอย่างนี้คือปกติกันแดดทั่วไปนะคะ ถ้าเราบีบใส่แก้วน้ำแบบนี้เนี่ยบีบปุ๊บเดี๋ยวน้ำมันจะละลายเป็นสีเนื้อกันแดดเลยใช่ไหมคะแต่เดี๋ยวดูตัวนี้
อ๋อปกติถ้าบางทีใส่ปุ๊บมันจะกระจายแบบ
กระจายเลย
มันจะมีไอ้มันอะไรของมันที่กระจายเลย
มันจะมีทั้งมันทั้งรอยทั้งน้ำที่จะเป็นสีแบบ
โอ้โห
우 와
ว่าสีแบบเนื้อเนื้อกันแดดเลย
ครับ
แต่ตัวนี้เดี๋ยวพี่ตักบีบหมด
우 와
โอ้โห
ขวดอย่างนี้นะน้องแน็ก
ว้าว
ยี่สิบกรัมปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บอย่างนี้อ่าดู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 อ่าดู
우 와
โหสุดยอด
เยอะไหมเยอะไหมกามินเยอะไหม
Yes, 멋이 야
โห
เยอะไหม
요 요 요 막 막
เยอะไม่ละลายน้ำเลย อ่ะบีบหูเยอะมาก
ไม่ ไม่เทเลยอ่ะพี่
เยอะมากมันเป็นขวดสูญญากาศป้องกันเชื้อโรคเข้าไปในขวดกันแดด
โอ้โห
ทำมาดีมากเออ
ดีมาก
หมดแล้วมั้งครับเนี่ย
เออ ทาได้เลย
กามินออกมาทาเลยอ่ะอ่ะ
เออ
บีบบีบเสร็จหักขวดเน็กลองหักขวดไหม
หักยังไงครับ
หักหัวพี่เป๋าหักยังไงนะ
เอ๊ะ
เอาชิบหายแล้วหักยังไงอะพี่
หักยังไง
นี่นี่ทางอย่างนี้ทางอย่างนี้
อ่ะ หัก
นี
นี่นี่
ใช่
่
นี่สมมติว่าเราคิดว่าเราบีบหมดแล้ว แต่ในขวดเนี่ยยังเหลือใช้ได้อีก สองถึงสาม สัปดาห์
อ่าโอ้โห
ดีมาก
ก็เลยบอกว่ามัน
오
한 이, 삼 주 정
คุ้ม
คือ
도 더
มากเลยใช
คือมันน่าเสียดายคือปกติเนี่ยขวดทั่วไปเนี่ยพอเราใช้หมดบางที
่
아
เรานึกว่ามันหมดแล้วก็เลยทิ้งไปแต่
이
ใช่
จริงๆข้างในเนี่ยถ้าเราเห็นเนี่ย
ยังใช้ต่อได้อยู่ประมาณสามสัปดาห์เลย
มันยังเหลืออีกเยอะแยะอันนี้ก็คือใช้นิ้วควักได้เลย
오
ใช่
ชอบชอบอันนี้
อ่า
โอ้ยอันนี้อันนี้ดีจริงดีจริงดีจริง
คุ้มไหม
ดี
ครับ
이 거
เดี๋ยว
ดีครับ
는 진 짜 이건 진짜 장점이 에
น้องแน็กเราเอาทาหลังมือดู มันจะ
ใช่ใช่
요.
ซึมเร็วมาก
อันนี้เป็นแบบจุดเด่นเลย
สมมุติ พอหักปุ๊บก็คือนี่เลย
Yes.
โอ้
นี่ก็คือ
เยอะเยอะไปเยอะไปอ่า
เยอะไปอ่ะอ่ะอ่ะ
อ่าอย่างเงี้ย ทาเนี่ยจะรู้สึกว่ามันจะชุ่มชื้นด้วยมันบำรุงแล้วก็
นี่นะครับ ครับ
แห้งเลย
มันแห้งเร็วเห็นไหม
ไม่แล้วต้องบอกบอกว่ามันมัน
แห้งไวมาก
โอ้โห
มันไม่ได้แบบว่าเป็นคราบอะไรที่มันดูไอ้นี่เกินด้วยนะครับผมคือคือ
อ่าอ่าดู อ่าใช่
มันจะเป็นออร่าแบบมันๆนะ
เนี่ยดูดิ
ออร่าเนี่ยให้ให้อ่าติ๊กต็อกดูนะคะ
Come and test. 오, 피
อ่า
ให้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 ลอง
피 same.
อ่านั่นเดี๋ยวกามินลองทาดู
ให้ลอง ลองความกันน้ำ
อ่าแล้วเอาทิชชู่เช็ดเลยนะ จะไม่ออกเลยค่ะ ติดทนนานประมาณ สิบแปด ชั่วโมงเลย
피부
ยูไม่เคยเห็นเหรอ
ไม่เคย
นี่อ่าโอ้โห
<laughs> 아니 จริงๆ
ปกติกันแดดทั่วไปมันจะมันมันจะเยิ้มไงแต่ตัวนี้มันจะไม่เยิ้มเลยไง
very bright.
แห้งเลยอ่ะแห้งเลย
อันนี้ยิ่งโดนน้ำแห้งเลยค่ะใช่
กามิน
ลองเอาน้ำราดเลยค่ะแล้วก็ทิชชู่เช็ดดูจะไม่ออกเลย
ยิ่งโดนน้ำออร่ามา
กามินผิว
그리 고 waterproof 돼가지
ผิว 컬러
นี่กามินผิวขาวนะคะอย่างแม่ตั๊กเนี่ยผิว
고 물 한
보이 나?
สองสีกามินกามินขาวอ่าขวดหนึ่งใช้ได้ทุกสีผิว
อืม
아, waterproof
เลยไม่ต้องเลือกเลยค่ะ
고
อืม
อ่าดูดู
กามิน
แม่ลีมายังไงครับวันนี้
그냥 바 로 그 냥 비벼 서
ก็ขับรถมาเอง
ขับรถมาเอง
ครั้งแรก
โอ้โห
แต่บ้านแน็ก
แต่ไม่ไกลนะพี่นะ
ดีเนาะไม่ไกล
โอ้โห
ที่จริงเราอยู่กันแค่สิบสิบกว่ากิโลอ่ะ
ใช่เอาเอาจริงๆถ้ารถไม่ติดอะผมว่าแป๊บเดียวเลยนะ
ใช่
ยิ่งโดน
วันนั้น
โอ้
น้ำ
แล้วมันมาง่ายด้วย
วันนั้นที่ผมได้ไปตรงสตู
ใช่
น้องแน็กค่ะตอนนี้หนึ่งพันตะกร้าแล้วค่ะ
นี่ไม่ติด
ว้
โอ้ยจริงเหร
กระดาษ
าว
ว้าวตอนนี้หนึ่งพันตะกร้าแล้วค่ะ
อขอบคุณครับ
นี่ถูยังไงก็ไม่ติดกระดาษด้วย
กดตะกร้ามีโอนเงินกับปลายทางนะคะ
ไม่ขอขอผมพูดนิดนึงคือวันนี้ต้องบอกก่อนว่าไม่แพงถ้าพูดเงี้ยไม่แพงเราเราเราพูดแถมไม่ได้แต่เรา
오 와우.
บอกแล้วกันไม่แถมไม่แพงเพราะว่าเราเนี่ยสามขวดวันนี้มันตกแค่สองร้อย
ขวดไม่ถึงร้อย
สองร้อยเก้าสิบบาทไม่ใช่ร้อยเก้าสิบบาทนะครับโนโนร้อยเก้าสิบนะสองร้อยเก้าสิบ
สองร้อยสองร้อย yes yes สองร้อย
คือใช้ได้เยอะด้วยถ้าเราบีบแบบตามจริงแล้วผมชอบด้วยตรงที่ว่าหลายคนเนี่ยเสียดายนะถ้ามันเป็นแบบว่าไอ้ครีมที่มันเป็นแบบนั้นมันยังตัดได้แต่ถ้าเป็นกระป๋องส่วนใหญ่เราก็ต้องทิ้งไป
ใช่ ใช่
อันนี้คือเราแบบว่าคือสามารถแบบเปิดเองได้เลยตรงนี้นะครับแล้วก็มันยังมันจะขึ้นมาเหลืออย่างเงี้ยมันถือว่าสม่มุติถ้าเราบีบหมดเนี่ยมันยังเหลือแบบนี้เอามาควักใช้ได้อีกแล้วก็ปิดไปได้นะครับผม
ใช ใช่แล้วก็คือคุ้มมากคุ้มมากในปริมาณที่ให้เยอะเพราะขวดละยี่สิบกรัมเลย
อืม ครับผม
อืม
สามารถเอาทาออกงานก็คือทาตัวได้ด้วย
นี่
Yes, promotion หนึ่งขวดแถม
นี่ นี่พกพาสะดวกจริง
สองขวดพกพาสะดวกจริงๆยี่สิบกรัม
ใน TikTok ตอนนี้คอมเมนต์ว่าคุ้มมากค่ะซื้อกันเยอะๆเลยนะคะ
อืมเดี๋ยวเดี๋ยวให้ให้แม่ลีกับแม่ตักขาย
จริงๆซื้อเยอะๆนะคะจ่ายตังค์ด้วยนะคะ
ใครใช้อยู่คอมเมนต์ขึ้นมาให้หน่อยนะคะคอมเมนต์ขึ้นมาให้หน่อยใครใช้กันแดดตัวนี้อยู่
หนึ่งขวดแถมสอง
ตัว
บ้าง
ขวด
ตัวนี้ใน TikTok นี่ถือว่า
สองร้อยเก้าสิบ
ขายดีเลยใช่ไหมพี่
ขายดีตอนนี้ประมาณหกหมื่นตะกร้าแล้วค่ะ
บาท
โอ้โหครับ
ประมาณหกหมื่นตะกร้าแล้ว
เขาฉลองครบรอบล้านขวดด้วยนะ
ใช่ไปหนึ่งล้านขวดไปที่ฮ่องกงมา
ว้าวโอ
เมื่อเมื่อ้ไหร่ผมจะมีสินค้าที่ขายได้แบบนี้บ้าง
ขายอะไรดี
ยังนึกไม่ออกเลยครับผม
อาหาร ช่วงนี้เราต้องขาย
ผม
กามินสีมันจะเป็นแบบ
อาหาร
Yes.
โอ้สวย
ช่วงนี้ทำไมถึงต้องขายอาหารนะครับ
แล้วมันจะเนียนเนาะ
มันไม่ลอยเนาะเนี่ยทาเราไม่ลอยดีอ่ะ
ก็เรามีเนื้อขึ้นไงเราต้องทำอาหารกินกันกับกา
와.
ใช่
มินนะกามินกินอาหาร
ใช่
아 니
อร่อยไง
ไม่มันจะซึมไงแล้วมันจะ
น่าโป๊เลย
ใช่
ออร่าอย่างอย่างอันเนี้ยอันนี้ผิวขาวใช่ไหม
네
อืม
แต่เวลาเราเนี่ย
จริงๆนิดหน่อย
ไม่แต่ผมบอกก่อนว่าคือจากที่เราเราทดลองกันเนี่ย
ใช่ใช้นิดเดียวใช้นิดเดียว
ทานิดเดียว
Yes.
ขนาดหลายคนที่ที่
ใช้นิดหน่อย
ทานิดเดียวนะคะสีคือแกมันเนี่ยเป็นผิวละเอียดแต่ถ้าผิวคนไทยเนี่ยมันจะซึม
สีผิวเข้ม ทาก็ยังดูโอเคอยู่
อันนี้ who are you?
ง่ายมากเลย
อืม
อันนี้ who?
ต้องบอกนี่ถ้างานไหนงานไหนเขาชอบแล้ว
น้องเน็ก
น้องแน็ก
เขาใช้เขารู้จริงนี่เขาไม่เดินไปไหนเลย
อ่า
โอ
ใช่
ขอขอเล่าอยาก้ถามกามินว่าอยากถามกามินว่ากันแดดตัวเนี้ยเนื้อดีไหมเป็น
จริง
เออ
ภาษาเกาหลีให้หน่อยค่ะ
아, 그리고 이 선크림 제형 좋은지 한번 말씀해 달라고.
ๆ 너무 좋고요. 일단 진짜 소량만 써도 발림성이 일단 잘 퍼지고 그리고 일단 하얘지는데 waterproof 기능까지 있으니까 너무 좋아요.
เนื้อดีมากนะคะแล้วก็ทาเกลี่ยง่ายมากๆเนื้อบางเบาแล้วก็
อุ้ย
สะ <clears throat> เอ่อ แบบ bright ขึ้นแล้วก็กันน้ำกันเหงื่อด้วย
그 리고 เร็วเร็วเร็วซึม
อืมซึม
ซึม
ซึมเร็ว ซึมเร็ว
ซึม
ซึมเร็วซึมเร็ว
ซึม Sorry. Yes, ซึมเร็ว
อ่า
and uh very very 어 뭐 지
เออ ลองลองเช็ดดูกาวินลองเช็ดดูออก
แล้วก็
soft soft soft.
ไหม ซอฟซอฟจุด
กามีลองลองเอาอันนี้เช็ด
Yes, yes.
ลองน้ำราดแขนดูไหมว่าออกไหม
ทุกคนกามินกามินผิว
ว้าว
มาเจ๊
very สวยมากๆ
มา
ผิว
เดี๋ยว
จริงๆ
สวยมากเลยอ่ะ
ขออนุญาต
ก็ได้เลยครับผมได้เลยตัวตัวตัวนี้นี่เอาจริงอยู่กันมานานเท่าไหร่อะพี่อัน
Yes. 아 니
ลองลองลองขายมาแปด
นี้เห็นมี
근데
เดือนเก้าเดือน
มีมีหลายคนบอกว่ามีหลายคนนะครับพิมพ์มาว่าใช้จริงๆใช้จริงใช้
เขาบอกว่าอะไรคะครับเน็ต
네.
จริงใช้อยู่จริง
เขาใช้กันเยอะมากใน TikTok ใช่เนี่ยล
ใช่ครับผม
이야.
องอ่า
ตัวนี้ทาทับหลังแต่งหน้าได้ไหมคะเพื่อนถาม
ทาทับหลังแต่งหน้าได้เลยค่ะเนี่ยน้องกามินน้องที่ชู่เช็ดให้น้องดูค่ะเจ๊
오 호. 오 호. 와.
ไม่ติดกระดาษทิชชู่ด้วย
아니 너
ไม่ติด
นะคะ
무
ขนค่ะ ไม่ติดเบาะรถด้วยค่ะ
진 짜로 너 무 너 무 제 피부 같아요.
ตัวนี้ไม่ติดแมสด้วยไหมคะ ยังเหมือนเดิม
색 깔 그 피부 피부 컬러. 아 니
เหมือนสีผิวของกามินเองเลย
ผิวผิว
จริงๆ white นิดหน่อยจริงๆกามิน
นะคะ
using นิดหน่อย but very
กามิน กามินมีคนถามใช้ที่หน้าได้ไหม
ใช้ที่หน้าได้ไหม
ได้
อ่ามาเดี๋ยวให้พี่
เป็นเป็นเป็น
เน็กทาให้ไหม
Yes, yes. 아니 body 나
เอาแน็กมาทาให้
ทาทาให้แต่ไม่ต้องเยอะมากเพราะว่า
나
ทาหน้าผมได้เลย
all can.
ใครทาให้คะ
เนี่ยอยากทาผมเนี่ย
네.
อ๋อ
เนี่ย I want I want
แม่ลีดีใจ มากแม่ลีจะได้ทา
You want? จริงๆนิดหน่อยนิดหน่อย
ทานิดหน่อย
นิดหน่อย
นิดหน่อย
조금만 사용해도 잘 퍼지고 어 그리고 이 자체가 deep한데 선크림 제형 자체가 deep한데 막 바르는 순간 잘 퍼지고 가벼워요.
อืม
เนื้อเขาเข้มข้นนะคะ
คืออะไร
แต่ว่าทานิดเดียวก็สามารถทาเกลี่ยทาได้ทั้งหน้าเลยอะ
อ่า
อืม
หานิดเดียวก็สามารถเกี่ยวได้ทั้งหน้าเลย
อ่ะทานิดเดียวก็เกลี่ยได้ทั้งหน้า
ใช่
조 금 can all face
ใช่
Yes, very 조금 가민 찡찡 very
อืม
very.
นิดหนึ่ง
เออใจเย็นใจเย็น
อะไร
เออ
ลุก ไปไหน
มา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 
จัดเด็ดจัดเด็ด
I love you TikTok จริงๆ Don't fly.
นิดหน่อยนิด หน่อย
เอาเนี่ยโอลินี่กับ
Only me.
เอาทีละข้างทีละข้าง
그냥 가 능할 보 여달라고.
Sorry นะคะจริงๆ TikTok Don't fly.
ลงและเกลี่ยได้เลยนะคะ จะไม่มีคราบ เพราะว่ามันจะแห้งเร็ว
ว้าว
แล้วก็คุมมันด้วย
นี่
와, 와.
โอ้ยหล่อ
เออ
아니 근데 진짜 가볍고 뭐지 뭉치지가 않아요.
เนื้อบางเบาไม่เป็นคราบด้วยนะคะ
ลองเอากระดาษทิชชู่ซับหน่อยค่ะว่าแห้งยังแห้งยังอ่าแห้งเลย
Yes. จริงๆจริงๆ soft.
แห้งเลย
바르는 순간 엄청 그 뭐지 뭔가 돈, 돈 층 층
หล่อเกิน ลูกฉัน
ทาปุ๊บแห้งเร็วมากเลยนะคะ
끈적거리지 않는 다.
นี่ข้างที่ทากับข้าง
ไม่เหนียวเนอะหนะ